ถ้าคุณเป็นผู้ชายอายุเกิน 60 ปี หมออยากให้คุณตั้งใจฟังให้ดี เพราะสิ่งที่หมอกำลังจะพูดต่อไปนี้ อาจทำให้คุณตกใจ ทุกสัปดาห์หมอได้พบเจอชายสูงวัยที่เดินเข้ามาในคลินิกด้วยหัวใจที่แหลกสลายละอายใจ และสับสน ไม่ใช่เพราะพวกเขาหมดสิ้นความปรารถนา แต่เป็นเพราะร่างกายของพวกเขาไม่ตอบสนองอีกต่อไป และในหลาย ๆ กรณีสาเหตุก็ไม่ใช่อายุ แต่มันคือวิธีที่พวกเขาช่วยตัวเอง ใช่แล้วข้อผิดพลาดที่ทำกันบ่อยๆ ระหว่างการช่วยตัวเองกำลังค่อยๆทำลายความสามารถในการแข็งตัวของคุณอย่างเงียบๆ และผู้ชายส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ากำลังทำสิ่งนั้นอยู่ หมอคือดีอาพิมลดาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านระบบทางเดินปัสสาวะที่ได้รับการรับรองและมีประสบการณ์ด้านสุขภาพทางเพศชายมากกว่า 30 ปี หมอได้ทำการรักษามาแล้วนับพันครั้ง ศึกษาเรื่องความเสื่อมสมรส ภาพทางเพศอย่างละเอียด และทำงานกับผู้ชายจากทุกสาขาอาชีพ สิ่งที่หมอค้นพบคือ วิธีที่คุณสัมผัสตัวเองในที่ส่วนตัวสามารถเยียวยา หรือทำร้ายการแข็งตัวของคุณได้ และนิสัยที่เคยดีสำหรับคุณในวัย 30 อาจกำลังทำลายสมรสภาพของคุณอย่างเงียบๆ หลังอายุ 60 ดังนั้นวันนี้หมอจะมาเปิดเผย 5 ข้อผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดในการช่วยตัวเอง ที่หมอพบในชายสูงวัยข้อผิดพลาดที่ขัดขวางการไหลเวียนของเลือดทำให้ปลายประสาทชาและทำให้การแข็งตัวของคุณอ่อนแอเมื่อเวลาผ่านไป และหมอสัญญาว่าเมื่อคุณเข้าใจสิ่งเหล่านี้แล้ว คุณจะมองมือของตัวเองไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ก่อนที่เราจะเจาะลึกถึงข้อมูลสำคัญเหล่านี้ ใช้เวลาสักครู่เพื่อกดติดตามและแตะที่ไอคอนกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับสำคัญอื่นๆ ที่สามารถปกป้องสุขภาพและฟื้นฟูความมั่นใจของคุณได้ และถ้าหากวิดีโอนี้โดนใจคุณพิมพ์ฮือ1ในความคิดเห็น หากไม่พิมพ์0ความคิดเห็นของคุณช่วยให้หมอสร้างเนื้อหาที่ดียิ่งขึ้น และตรงกับความต้องการของคุณได้ เอาล่ะตอนนี้เรามาเริ่มกันเลย เริ่มจากข้อผิดพลาดแรก และอาจเป็นข้อที่พบบ่อยที่สุดที่หมอเห็นในผู้ชาย อายุเกิน 60 ปี มันเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าไม่เป็นอันตราย หรือแม้กระทั่งน่าเพลิดเพลินในขณะนั้น แต่เมื่อเวลาผ่านไปมันจะค่อยๆ ปรับเปลี่ยนวงจรสมองของคุณ และทำให้ความสามารถตามธรรมชาติของร่างกายในการตอบสนองอ่อนแอเรามาพูดถึงเรื่องนี้กัน หนึ่งในนิสัยที่สร้างความเสียหายมากที่สุด ที่ค่อยๆทำลายการไหลเวียนของเลือด และทำให้การแข็งตัวของคุณอ่อนแอคือการพึ่งพาภาพยนตร์ตาลามกที่กระตุ้นเร้ามากเกินไป ตอนนี้หมออยากจะพูดกับคุณไม่ใช่แค่ในฐานะแพทย์ แต่ในฐานะคนที่ได้นั่งอยู่ตรงข้ามกับผู้ชายมากมายชายที่ดี ชายที่ซื่อสัตย์ผู้ที่สับสนและหัวใจสลาย เพราะร่างกายของพวกเขาไม่ตอบสนองอย่างที่เคยเป็น พวกเขาบอกหมอว่าหมอครับ ผมยังรู้สึกมีความต้องการ ผมยังอยากจะเชื่อมต่อ แต่พอถึงเวลาจริง ๆ มันกลับไม่แข็งตัว หรือถ้าแข็งมันก็อ่อนตัวลงเร็วเกินไป และเกือบทุกครั้งเมื่อหมอค่อยๆถามให้ลึกลงไป หมอก็จะค้นพบตัวการเงียบๆตัวเดิม นั่นคือการดูหนังโป๊ที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เป็นเวลาหลายปีระหว่างการช่วยตัวเอง ในตอนแรกมันอาจรู้สึกไม่เป็นอันตราย หรืออาจจะน่าตื่นเต้นด้วยซ้ำแต่สิ่งที่คุณกำลังทำจริงๆ คือการฝึกสมองของคุณให้โหยหาการกระตุ้นทางสายตาในระดับที่ไม่มีอยู่จริง ในชีวิตจริง การตื่นตัวทางเพศของคุณจะผูกติดอยู่กับพิกเซล ไม่ใช่ผู้คน และยิ่งเรื่องนี้ดำเนินไปนานเท่าไหร่ สมองของคุณก็ยิ่งต้องการโดพามีนมากขึ้น เพียงเพื่อให้รู้สึกถึงประกายไฟ การได้รับสิ่งกระตุ้นมากเกินไปนั้นทำให้ตัวรับความรู้สึกของคุณเฉื่อยชาลง ลดความไวต่อความรู้สึกและค่อยๆเป็นค่อยๆไป อวัยวะเพศก็หยุดตอบสนองต่อการสัมผัสตามธรรมชาติ การไหลเวียนของเลือดลดลงปลายประสาทเงียบไป ร่างกายของคุณลืมวิธีที่จะแข็งตัว และคงความแข็งตัวไว้ได้ โดยปราศจากสิ่งกระตุ้นเทียม นี่ไม่ใช่ทฤษฎี แต่มันคือวิทยาศาสตร์ และหมอเห็นผลลัพธ์ของมันทุกวันในคลินิก ที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือ การกระตุ้นที่มากเกินไปนี้ทำให้เกิดความตึงเครียดเรื้อรังในบริเวณอุ้งเชิงกราน หลอดเลือดของคุณจะหดตัว ระบบประสาทของคุณจะอยู่ในสภาวะเครียดระดับต่ำ นั่นหมายถึงการไหลเวียนที่น้อยลงไป ยังบริเวณที่คุณต้องการมันมากที่สุด เมื่อเวลาผ่านไปการแข็งตัวจะอ่อนแอสั้นลง หรือหายไปโดยสิ้นเชิง และตลอดเวลาที่ผ่านมา ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเขาคิดว่ามันเป็นเพียงเพราะอายุแต่มันไม่ใช่แค่อายุ มันคือรูปแบบและโชคดีที่รูปแบบสามารถเปลี่ยนแปลงได้ หากคุณต้องการฟื้นฟูความรู้สึกไวต่อการสัมผัสกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด และรู้สึกถึงความตื่นตัวทางเพศที่เป็นธรรมชาติและลึกซึ้งอีกครั้ง คุณต้องเริ่มด้วยการถอยห่างจากสิ่งกระตุ้นเทียม ปล่อยให้ร่างกายของคุณได้เรียนรู้ใหม่ว่าความปรารถนาที่แท้จริง และมีพื้นฐานอยู่บนความเป็นจริงนั้น รู้สึกอย่างไรใช่ มันอาจจะรู้สึกน่าเบื่อในตอนแรก แต่เชื่อหมอเถอะว่าสิ่งที่ตามมานั้นคุ้มค่า เพราะเมื่อคุณทวงคืนการควบคุมความตื่นตัวทางเพศของคุณกลับมาได้ คุณก็ได้วางรากฐานสำหรับการแข็งตัวที่ทรงพลังและยาวนาน โดยไม่จำเป็นต้องใช้หน้าจอและเมื่อพูดถึงการควบคุมนั่นก็นำเราไปสู่ข้อผิดพลาดที่ซ่อนอยู่ข้อต่อไป ข้อที่ดูเหมือนไม่มีพิษมีภัย หรือแม้กระทั่งสมเหตุสมผล แต่จริงๆแล้วกำลังทำลายความแข็งแกร่งในการแข็งตัวของคุณทุกครั้งที่ทำมัน ให้หมออธิบายให้ฟัง นิสัยถัดไปที่กำลังทำลายการไหลเวียนของเลือดอย่างเงียบๆและปล้นความแข็งแกร่งในการแข็งตัวของคุณไป คือการรีบเร่งช่วยตัวเองราวกับว่าเป็นงานที่ต้องทำให้เสร็จไม่ใช่ประสบการณ์ที่ต้องรู้สึก หมอมีคนไข้ชายสูงวัยจำนวนมากที่นั่งอยู่ตรงข้าม และพูดว่า หมอครับ ผมไม่มีเวลา ผมก็แค่ทำให้มันเสร็จๆไป และหมอก็เข้าใจ ชีวิตมันยุ่ง บางครั้งคุณก็แค่ต้องการปลดปล่อย แต่สิ่งที่ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่รู้ก็คือ การกระทำที่เร่งรีบและเป็นไปตามกลไกแบบนี้กำลังทำลายกระบวนการแข็งตัวตามธรรมชาติของร่างกาย เมื่อคุณปฏิบัติต่อความตื่นตัวทางเพศเหมือนการแข่งขันไปสู่เส้นชัย ร่างกายของคุณจะตอบสนองโดยการเข้าสู่โหมดการแสดง เกร็งเครียดและเร่งรีบ นั่นเป็นการกระตุ้นระบบประสาทซิมพาเทศของคุณ ซึ่งเป็นระบบเดียวกับที่ทำงานระหว่างความเครียดหรืออันตราย และเมื่อระบบนั้นถูกเปิดใช้งาน มันจะจำกัดการไหลเวียนของเลือดโดยอัตโนมัติ โดยเฉพาะไปยังบริเวณอย่างอุ้งเชิงกรานและอวัยวะเพศ นั่นหมายความว่าแม้คุณจะรู้สึกมีอารมณ์ในใจ แต่ร่างกายของคุณกำลังถูกสั่งให้ปิดระบบ การแข็งตัวจึงได้รับผลกระทบ มันจะนิ่มลงไม่น่าเชื่อถือหรือหายไปโดยสิ้นเชิง ข้อความที่ร่างกายของคุณได้รับคือ เราไม่ปลอดภัย นี่ไม่ใช่เวลาที่จะเปิดรับ และหลอดเลือดของคุณก็เชื่อฟัง ที่แย่ไปกว่านั้นคือ เมื่อคุณรีบร้อน คุณจะข้ามขั้น ตอนการค่อยๆ สร้างอารมณ์ที่ละเอียดอ่อน ซึ่งเป็นสิ่งที่สอนให้ร่างกายของคุณมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ คุณสูญเสียการเชื่อมต่อระหว่างจิตใจ และร่างกาย ระหว่างลมหายใจ และความรู้สึกแทนที่จะรู้สึก คุณกลับแค่ทำให้เสร็จ และนั่นไม่ใช่สิ่งที่ร่างกายของคุณถูกออกแบบมาเพื่อทำ หมอมักจะบอกคนไข้โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในวัย 60 และ 70 ว่าการช่วยตัวเองไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของการถึงจุดสุดยอด แต่มันเป็นเรื่องของการไหลเวียนโลหิต เมื่อทำอย่างมีสติ มันจะกลายเป็นการออกกำลังกายในการหายใจลึกๆ การกระตุ้นเส้นประสาท และการผ่อนคลายอุ้งเชิงกราน ซึ่งทั้งหมดนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการแข็งตัวที่แข็งแกร่ง แต่เมื่อคุณรีบร้อนคุณก็ได้ลอกเอาประโยชน์เหล่านั้นออกไปทุกข้อ ลองคิดแบบนี้ ถ้าคุณวิ่งเร็วอย่างเดียว และไม่เคยยืดกล้ามเนื้อเลย ร่างกายของคุณจะแข็งทื่อและเสี่ยงต่อการบาดเจ็บ หลักการเดียวกันนี้ก็ใช้ได้ที่นี่ หากคุณต้องการให้การแข็งตัวที่เต็มที่และยาวนานกลับคืนมา คุณต้องช้าลงตั้งใจจดจ่อกับความตื่นตัวแทน ที่จะเป็นความเร่งด่วน ให้ลมหายใจของคุณนำจังหวะ อนุญาตให้ร่างกายของคุณได้รู้สึกไม่ใช่แค่ทำให้เสร็จ เพราะในช่วงเวลาที่เงียบและช้าลงเหล่านั้นเอง ที่การไหลเวียนของเลือดจะดีขึ้น เส้นประสาทจะถูกปลุกให้ตื่น และความมั่นใจจะเริ่มกลับคืนมา แต่ยังมีอีกหนึ่งนิสัยที่หมอเห็นในชายสูงวัย ซึ่งสร้างความเสียหายได้มากกว่า และมันเกี่ยวข้องกับว่าคุณจับแน่นแค่ไหนตามตัวอักษรเลย สิ่งที่หมอกำลังจะแบ่งปันอาจทำให้คุณประหลาดใจ แต่มันอธิบายได้ว่าทำไมผู้ชายจำนวนมากถึงรู้สึกชา หงุดหงิด และตัดขาดจากความสุขที่แท้จริง เรามาพูดถึงเรื่องนี้กัน หน้ากากการแข็งตัวเงียบอีกอย่างหนึ่งที่ผู้ชายจำนวนมากเกินไปไม่เคยตระหนักถึง คือการใช้มือบีบจับที่แน่นจนเกินไปในระหว่างการช่วยตัวเอง หมอบอกไม่ถูกเลยว่ากี่ครั้งแล้ว ที่ได้เจอผู้ชายโดยเฉพาะในวัย 60 และ 70 มองมาที่ตาหมอแล้วพูดว่า ผมรู้สึกเหมือนไม่มีอารมณ์กับคู่ของผมอีกต่อไปแล้ว ไม่มีอะไรให้ความรู้สึกดีเหมือนเมื่อก่อนเลย และเมื่อหมอถามพวกเขาว่าพวกเขาให้ความสุขกับตัวเองอย่างไร ความจริงก็ค่อยๆ หลุดออกมา นั่นคือการใช้มือกำแน่นๆและรุนแรงมานานหลายสิบปีเพียงเพื่อให้เสร็จเร็วๆ มันเป็นนิสัยที่ก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆบ่อยครั้งเกิดจากความเครียด ความเร่งรีบ หรือความเบื่อหน่าย แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้คือ มันกำลังก่อให้เกิดความเสียหายที่แท้จริง เมื่อคุณใช้การจับที่แน่นเกินไปอย่างสม่ำเสมอ คุณกำลังทำมากกว่าแค่การฝึกให้ร่างกายตอบสนองต่อแรงกดที่รุนแรง แต่คุณกำลังทำให้เส้นประสาทในอวัยวะเพศของคุณชาด้าน เส้นประสาทเหล่านี้บอบบาง และเมื่อถูกกระตุ้นมากเกินไปเป็นเวลานาน มันจะหยุดทำงานอย่างที่ควรจะเป็นอวัยวะเพศของคุณจะตอบสนองน้อยลง ความสุขจางหายไป การแข็งตัวอ่อนแอ และที่แย่ไปกว่านั้น แรงกดที่รุนแรงแบบนี้ยังไปจำกัดการไหลเวียนของเลือดด้วย คุณกำลังตัดการไหลเวียนในเนื้อเยื่อที่ต้องการการเคลื่อนไหวของเลือดที่ดี เพื่อที่จะแข็งตัวและคงความแข็งตัวไว้ได้ คุณกำลังสอนให้ร่างกายของคุณคาดหวังแรง ไม่ใช่คาดเนว่าความรู้สึกเมื่อเวลาผ่านไป สิ่งนี้จะสร้างวงจร ยิ่งคุณรู้สึกชามากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งจับแน่นขึ้นเท่านั้น ยิ่งคุณจับแน่น คุณก็ยิ่งรู้สึกชามากขึ้น จนกระทั่งวันหนึ่งการสัมผัสของคู่รักของคุณไม่สามารถรับรู้ได้อีกต่อไป สมองของคุณพยายามอย่างหนัก ที่จะเชื่อมต่อทางอารมณ์ หรือทางกายภาพ เพราะมันถูกปลูกฝังให้คาดหวังการกระตุ้นเพียงชนิดเดียว ชนิดที่ไม่มีความใกล้ชิดในชีวิตจริงใดสามารถเลียนแบบได้ หมอเคยทำงานกับผู้ชายที่รู้สึกละอายใจอย่างสุด ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้พวกเขาเชื่อว่าตัวเองพังไปแล้ว แต่พวกเขาไม่ได้เป็นเช่นนั้น พวกเขาเพียงแค่ฝึกฝนร่างกายของตนเอง จนเกิดความผิดปกติและด้วยความตระหนักรู้และการเปลี่ยนแปลง ที่ถูกต้องพวกเขาก็สามารถแก้ไขมันได้ คุณไม่จำเป็นต้องละทิ้งความสุข คุณเพียงแค่ต้องค้นพบรูปแบบที่อ่อนโยน และเชื่อมโยงกันมากขึ้นอีกครั้ง หากคุณต้องการให้ความรู้สึกไวต่อการสัมผัสกลับคืนมา หากคุณต้องการการแข็งตัวที่เต็มที่และทรงพลังอีกครั้ง มันเริ่มต้นด้วยการคลายการจับของคุณลง โดยการอนุญาตให้ร่างกายของคุณได้รู้สึกในรูปแบบใหม่ๆ คุณจะประหลาดใจว่าการทำงานของเส้นประสาท และการไหลเวียนของเลือดสามารถฟื้นตัวได้เร็วแค่ไหน เมื่อคุณเปลี่ยนวิธีที่คุณสัมผัสตัวเองตอนนี้เมื่อพูดถึงการฟื้นฟู ยังมีอีกหนึ่งส่วนที่ผู้ชายส่วนใหญ่มองข้ามไปโดยสิ้นเชิง มันไม่เกี่ยวกับว่าคุณจับอย่างไรหรือแม้แต่มือของคุณ แต่มันควบคุมกล้ามเนื้อที่ขับเคลื่อนเลือดเข้าสู่อวัยวะเพศของคุณ หากเพิกเฉยต่อสิ่งนี้ ไม่มีเทคนิคใดจะช่วยรักษาการแข็งตัวของคุณได้ ให้หมอแสดงให้คุณเห็นว่าหมายถึงอะไร สิ่งที่ผู้ชายส่วนใหญ่มองข้ามไปโดยสิ้นเชิง แต่ไม่ควรอย่างยิ่งคือบทบาทของกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานในการรักษาการแข็งตัวที่แข็งแรงและมีสุขภาพดี ตลอดหลายปีที่ผ่านมา หมอได้พบผู้ชายจำนวนนับไม่ถ้วนในวัย 60 และ 70 มองมาที่หมอด้วยความหงุดหงิดและสับสน พูดว่าผมไม่เข้าใจเลยหมอ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ ผมกินดีขึ้น ผมเลิกบุหรี่แล้ว แต่ผมก็ยังไม่สามารถคงความแข็งตัวไว้ได้ และบ่อยครั้งนั่นคือตอนที่หมอ หยิบยกเรื่องส่วนหนึ่งของร่างกายที่พวกเขาไม่เคยนึกถึงมา ก่อนเลยขึ้นมา กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน กลุ่มกล้ามเนื้อนี้ที่อยู่ลึกเข้าไปในช่องท้องส่วนล่างของคุณอาจมองไม่เห็น แต่มันมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการสูบฉีดเลือดไปยังอวัยวะเพศ สนับสนุนความแข็ง และรักษาการควบคุมระหว่างการตื่นตัว และจุดสุดยอด เมื่อกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานอ่อนแอหรือตึงเกร็ง และมันก็มักจะเป็นเช่นนั้นในชายสูงวัย มันจะไปขัดขวางกระบวนการที่ละเอียดอ่อนที่ช่วยให้เลือดไหลเข้าสู่อวัยวะเพศ และคงอยู่ตรงนั้นได้ คุณอาจรู้สึกว่าการแข็งตัวของคุณจางหายไป ครึ่งทางหรือหายไปก่อนที่อะไรจะเริ่มต้นเสียอีก นั่นไม่ใช่แค่ความชรา นั่นคือกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานของคุณล้มเหลวในการสนับสนุนหลอดเลือด และเส้นประสาทที่ทำให้การตื่นตัวเป็นไปได้ และในระหว่างการช่วยตัวเอง หากคุณไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อเหล่านี้อย่างถูกต้อง หรือที่แย่กว่านั้นคือ หากคุณเพิ่มความตึงเครียดเข้าไปอีกจากความเครียด การหายใจตื้นๆ หรือท่าทางที่ไม่ดี คุณกำลังทำงานสวนทางกับกลไกการแข็งตัวตามธรรมชาติของร่างกาย หมอเคยเห็นผู้ชายพลิกสถานการณ์ได้อย่างสิ้นเชิงเพียงแค่เรียนรู้ที่จะกระตุ้น และเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน ไม่ต้องใช้การผ่าตัดยา หรืออุปกรณ์ราคาแพงเพียงแค่ความตระหนักรู้และความสม่ำเสมอ การออกกำลังกายแบบคีเกล การหายใจอย่างมีสติ และแม้กระทั่งท่าทางที่เหมาะสมระหว่างการตื่นตัว สามารถปรับปรุงการไหลเวียนของเลือดไปยังอวัยวะเพศได้อย่างมาก และผลลัพธ์คือการแข็งตัวที่แข็งแกร่งขึ้น การควบคุมที่ดีขึ้น การถึงจุดสุดยอดที่ดีขึ้น แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือความรู้สึกมั่นใจทางกายภาพที่กลับคืนสู่ร่างกาย ความรู้สึกที่หลายคนคิดว่าได้สูญเสียไปตลอดกาล และนี่คือส่วนที่เป็นเรื่องส่วนตัว หมอเคยมีคนไข้ชายสูงวัยกลับมา หลังจากฝึกกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานเป็นเวลาหลายสัปดาห์ และบอกกับหมอทั้งน้ำตาว่า ผมรู้สึกมีชีวิตชีวาอีกครั้ง นั่นคือสิ่งที่เป็นไปได้เมื่อคุณหยุดเพิกเฉยต่อส่วนนี้ของร่างกาย เมื่อคุณหยุดปฏิบัติต่อการช่วยตัวเองเหมือนเป็นภารกิจ และเริ่มปฏิบัติต่อมันเหมือนเป็นประสบการณ์ของทั้งร่างกาย อย่างที่มันควรจะเป็นมาโดยตลอดตอนนี้ทั้งหมดนี้นำไปสู่ข้อผิดพลาดที่ถูกมองข้ามมากที่สุดและอันตรายที่สุด มันไม่ใช่เรื่องทางกายภาพ แต่มันเป็นเรื่องทางอารมณ์ และมันคือเหตุผลที่ผู้ชายหลายคน แม้ว่าจะแก้ไขทุกอย่างแล้วก็ยังคงต่อสู้กับการแข็งตัวที่อ่อนแอ หากคุณเคยช่วยตัวเอง เพราะความเหงาความเบื่อหน่ายหรือความเครียดคุณต้องฟังเรื่องนี้ บางทีข้อผิดพลาดที่ถูกมองข้ามมากที่สุด ข้อที่ส่งผลลึกซึ้งกว่าร่างกาย และค่อยๆสูบฉีดความสามารถในการแข็งตัว และคงความแข็งตัวของคุณออกไป คือการใช้การช่วยตัวเองเป็นทางหนีจากความไม่สบายใจทางอารมณ์ หมออยากจะพูดกับคุณอย่างตรงไปตรงมา นี่เป็นสิ่งที่ผู้ชายน้อยคนนักจะพูดถึง แต่หมอได้นั่งอยู่ในห้องทำงานกับชายที่แข็งแกร่ง และสง่างามในวัย 60 70 หรือแม้กระทั่ง 80 ปี ที่ยอมรับอย่างเงียบๆว่าเมื่อพวกเขารู้สึกเหงา วิตกกังวล หรือตัดขาดจากผู้คน พวกเขาหันไปหาการช่วยตัวเอง ไม่ใช่จากความปรารถนาที่แท้จริง แต่เพื่อทำให้ความเจ็บปวดนั้นชาลง และในขณะที่นั่นอาจนำมาซึ่งการบรรเทาชั่วคราว มันก็ได้สร้างรูปแบบที่อันตรายในระยะยาวขึ้น ร่างกายของคุณเริ่มเชื่อมโยงความตื่นตัวทางเพศ ไม่ใช่กับการเชื่อมต่อหรือความตื่นเต้น แต่กับความเครียด ความเบื่อหน่าย หรือการหลีกเลี่ยงอารมณ์ และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไป ระบบประสาทของคุณเริ่มทำงานผิดปกติ หลอดเลือดในบริเวณอุ้งเชิงกรานของคุณจะเชื่องช้าลง อัตราการเต้นของหัวใจยังคงสูงอยู่ ร่างกายของคุณยังคงตึงเครียด ทั้งหมดนี้บทขยี้ความสามารถของคุณในการบรรลุการแข็งตัวที่แข็งแกร่ง เพราะเพื่อให้องคชาตทำงานได้ดี ร่างกายของคุณต้องรู้สึกปลอดภัย มีสติและพร้อมเปิดรับ แต่เมื่อการช่วยตัวเองกลายเป็นเครื่องมือ ที่คุณใช้เพื่อหลีกเลี่ยงอารมณ์ของชีวิต มันจะสอนให้ระบบของคุณอยู่ในสภาวะเครียด ระดับต่ำอย่างต่อเนื่อง การไหลเวียนของเลือดลดลง ความไวต่อความรู้สึกจางหายไป การแข็งตัวจะอ่อนแอหรือหายไปโดยสิ้นเชิง และไม่มีใครบอกคุณว่าการตัดขาดทางอารมณ์นี้อาจเป็นส่วนหนึ่งของปัญหากายภาพ หมอจำคนไข้คนหนึ่งได้อายุปลาย 60 หย่าร้างและเกษียณแล้ว เขาสารภาพว่าเขาไม่ได้รู้สึกเชื่อมต่อกับคนอื่นอย่างแท้จริงมาหลายปีแล้ว เขาบอกว่าเขาช่วยตัวเองทุกวัน บางครั้งก็มากกว่านั้น แต่มันไม่เคยให้ความรู้สึกพึงพอใจเลย มันไม่เคยทำให้เขารู้สึกมีชีวิตชีวา มีแต่ความว่างเปล่า เราทำงานร่วมกันเพื่อสร้างความสัมพันธ์นั้นกับร่างกายของเขาขึ้นมาใหม่ ชะลอความเร็วลง เชื่อมต่อกับความปารถนาที่แท้จริงอีกครั้ง ใช้สติเพื่อแทนที่รูปแบบเก่าๆ ภายในไม่กี่สัปดาห์ ไม่ใช่แค่การแข็งตัวของเขาที่ดีขึ้นเท่านั้น แต่ยังรวมถึงอารมณ์ความมั่นใจ และพลังงานของเขาด้วยคุณเห็นไหมว่านี่เป็นเรื่องที่มากกว่ากลไก มันเป็นเรื่องของความหมาย มันเกี่ยวกับการเลือกความใกล้ชิด ไม่ใช่แค่การกระตุ้น เมื่อคุณมีส่วนร่วมในการให้ความสุขกับตนเอง จากสถานที่แห่งการมีสติ ไม่ใช่ความเจ็บปวด ร่างกายของคุณจะเปิดรับ เลือดจะไหลเวียนอย่างอิสระมากขึ้น การแข็งตัวของคุณจะกลับมาแข็งแกร่งขึ้น ความรู้สึกเป็นตัวของตัวเอง จะกลับคืนมา นั่นคือสิ่งที่หมอต้องการให้คุณตอนนี้เมื่อคุณรู้ข้อผิดพลาดที่สำคัญทั้ง 5 นี้แล้ว ยังมีส่วนสุดท้ายที่เราต้องพูดถึง เพราะข้อมูลเพียงอย่างเดียว ไม่ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ สิ่งที่คุณทำกับมันต่างหากที่สำคัญ ดังนั้นให้หมอแนะนำคุณเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่คุณสามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่วันนี้เพื่อสร้างความแข็งแกร่งของคุณขึ้นมาใหม่ ฟื้นฟูความมั่นใจและจุดประกายส่วนหนึ่งในตัวคุณที่ไม่เคยจากไปไหนอย่างแท้จริง ยังมีข้อผิดพลาดที่ซ่อนอยู่อีกหนึ่งอย่าง ที่ละเอียดอ่อนแต่สร้างความเสียหายอย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งมักถูกมองข้ามไปคือการปฏิบัติต่อร่างกายของคุณราวกับว่ามันไม่สมควรได้รับความสุขความหลงไหล หรือการเชื่อมต่อที่ลึกซึ้งอีกต่อไป หมอเห็นมาเยอะเกินไปแล้ว ชายคนหนึ่งอายุครบ 60 แล้วก็ 65 แล้วก็ 70 และอย่างช้าๆ โดยไม่รู้ตัว เขาก็หยุดเชื่อว่าตัวเองยังเป็นมนุษย์ที่มีเพศสัมพันธ์อยู่ เขาเริ่มปฏิบัติต่อความใกล้ ชิดว่าเป็นเรื่องของอดีต เป็นสิ่งที่สงวนไว้สำหรับวัยหนุ่มสาว และด้วยการเปลี่ยนแปลงทางความคิดนั้น สิ่งที่น่าเศร้าก็เกิดขึ้น เขาตัดการเชื่อมต่อจากร่างกายของเขาเองการช่วยตัวเองกลายเป็นเหมือนหุ่นยนต์ เขาหยุดหายใจลึกๆ เขาหยุดสัมผัสตัวเองด้วย ความอยากรู้อยากเห็นหรือความใส่ใจ และเมื่อการเชื่อมต่อทางอารมณ์นั้นจางหายไป ความสามารถในการตอบสนองของร่างกายก็จางหายไปเช่นกัน การปิดกั้นทางอารมณ์นี้ส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพร่างกายของคุณ อวัยวะเพศก็เหมือนกับหัวใจ มันตอบสนองต่อความเอาใจใส่ การดูแลและการมีสติ เมื่อคุณหยุดที่จะปรากฏตัวเพื่อตัวเองไม่ใช่แค่ทำไปตามหน้าที่ แต่เป็นการปรากฏตัวอย่างแท้จริง การไหลเวียนของเลือดจะลดลงกล้ามเนื้อเรียบที่สนับสนุนการแข็งตัวจะอ่อนแอ ระบบประสาทจะถอนตัวออกจากความตื่นตัว และไม่นานนัก สิ่งที่เคยทำให้คุณรู้สึกมีชีวิตชีวา ก็กลายเป็นบ่อกเกิดของความหงุดหงิด หรือที่แย่กว่านั้นคือความละอายใจ แต่ความจริงก็คือร่างกายของคุณยังคงจดจำได้ ไม่ว่ามันจะผ่านมานานแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะสูญเสียหรือยอมแพ้อะไรไป ไฟดวงนั้นยังไม่ดับ มันแค่ถูกฝังอยู่ภายใต้การตัดขาด และความเงียบงันมานานหลายปี และส่วนที่สวยงามคือสิ่งนี้ เมื่อคุณเริ่มปฏิบัติต่อตัวเองด้วยความเคารพอีกครั้ง เมื่อคุณสัมผัสตัวเองด้วยความตั้งใจ หายใจอย่างมีสติและอนุญาตให้ตัวเองได้ รู้สึกไม่ใช่แค่ทางกายภาพแต่ทางอารมณ์ด้วย ร่างกายของคุณจะเริ่มตอบสนอง ในแบบที่คุณอาจไม่เคยคิดว่าจะเป็นไปได้อีกต่อไป หมอเคยมีคนไข้ที่บอกว่าเขาไม่ได้มองร่างกายตัวเองในกระจกมาหลายปีแล้ว เขารู้สึกอับอายแก่และไม่เป็นที่ต้องการ แต่เมื่อเวลาผ่านไป เขาได้เรียนรู้ใหม่ถึงวิธีเข้าหาการให้ความสุขกับตนเอง ไม่ใช่ในฐานะภาระหน้าที่หรือทางหนีแต่เป็นการกระทำแห่งการดูแลและสิ่งที่ตามมานั้นน่าทึ่งมาก การแข็งตัวที่แข็งแกร่งขึ้น การนอนหลับที่ดีขึ้น พลังงานที่มากขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือความรู้สึกถึงความเป็นชายที่กลับคืนมา ซึ่งไม่มียาเม็ดไหนเคยให้เขาได้ ดังนั้นหากคุณพบว่าตัวเองตัดขาดทำไปตามหน้าที่ หรือรู้สึกว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดได้ผ่านไปแล้ว หยุดตรงนั้นเลย เพราะสิ่งที่กำลังจะมาถึงคือคำเชิญของคุณให้เปลี่ยนแปลงสิ่งนั้น ในส่วนสุดท้าย หมอจะแสดงให้คุณเห็นอย่างชัดเจนถึงวิธีนำความจริงเหล่านี้ไปปรับใช้เป็นกิจวัตรประจำวันที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังที่สามารถนำความแข็งแกร่งความไวต่อความรู้สึก และความสุขกลับคืนมาในที่ที่คุณเคยคิดว่าไม่มีเหลืออยู่แล้ว เรามาจบเรื่องนี้ไปด้วยกัน และตอนนี้ขณะที่เรากำลังจะสรุปเรื่องราวทั้งหมด หมออยากจะทิ้งท้ายด้วย บางสิ่งที่ลึกซึ่งกว่าแค่เคล็ดลับ มันคือความจริงที่หมอได้พบเห็นครั้งแล้วครั้งเล่าในผู้ชายที่หมอรักษา สิ่งที่ค่อยๆ ขโมยความสามารถในการแข็งตัวของคุณไป ไม่ใช่แค่เวลาโชคร้าย หรืออายุ แต่มันคือนิสัยเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ไม่มีใครสังเกตเห็น หนังโป๊ที่รุนแรง ซึ่งทำให้ความรู้สึกของคุณเฉื่อยชา ช่วงเวลาที่เร่งรีบ ซึ่งส่งสัญญาณให้ร่างกายของคุณปิดตัวลง การจับที่แน่น ซึ่งทำให้เส้นประสาทของคุณชา กล้ามเนื้อที่ถูกลืมในอุ้งเชิงกรานของคุณ ช่วงเวลาที่คุณไขว่าคว้าหาการปลดปล่อย ในขณะที่สิ่งที่คุณต้องการจริง ๆ คือการเชื่อมต่อ และที่สำคัญที่สุดคือ ความเชื่อที่ว่าวันเวลาแห่งความหลงไหลที่แท้จริงของคุณได้จบลงแล้ว แต่ให้หมอบอกบางอย่างที่คุณหมอได้เรียนรู้จากสามทศวรรษในวงการสุขภาพชาย เมื่อผู้ชายเชื่อมต่อกับร่างกายของเขาอีกครั้ง ทุกสิ่งจะเปลี่ยนไป การไหลเวียนของเลือดกลับคืนมา ความมั่นใจเพิ่มสูงขึ้น การแข็งตัวกลับมา ไม่ใช่แค่ทางกายภาพ แต่กลับมาพร้อมความหมายและพลัง คุณไม่จำเป็นต้องหนุ่มเพื่อที่จะรู้สึกเหมือนเป็นชายอีกครั้ง คุณเพียงแค่ต้องหยุดทำงานต้านร่างกายของคุณ และเริ่มทำงานร่วมกับมัน หากมีส่วนใดของสิ่งที่หมอแบ่งปันในวันนี้โดนใจคุณ โปรดรับมันไปพิจารณาอย่างจริงจัง เพราะร่างกายของคุณยังคงรับฟังอยู่ และมันไม่เคยสายเกินไปที่จะพลิกสถานการณ์ หมอเคยเห็นมันเกิดขึ้นในวัย 60 70 หรือแม้กระทั่ง 85 ปี คุณสมควรที่จะรู้สึกมีชีวิตชีวา แข็งแกร่ง และสมบูรณ์อีกครั้ง ดังนั้นเริ่มตั้งแต่วันนี้คุณยังไม่ไปไกลเกินแก้ คุณอยู่ห่างเพียงแค่การตัดสินใจที่ถูกต้องเพียงครั้งเดียวเท่านั้น